สวัสดีครับผมอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐีวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงในช่วงเดือน กรกฎาคมตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดในราศีมิถุนแต่ก่อนอื่นได้ฝากนิดนึงสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เทพมังกรทอง อภิมหาเศรษฐี ก็ add ไลน์ ID ไปกันที่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ที่ละค่ะ ตามนี้นะตามนี้ ค่าครูก็ตามศรัทธา <coughs> แล้วอาจารย์ดูดวงแบบถอดไพ่ยิปซี เท่านี้หลังจากนี้เรามาว่ากันเลยเชียวสำหรับท่านที่เกิดในราศีมิถุนก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม นะแล้วนิสัยใจคอชาวราศีมิถุนเป็นไง เอาใจยากไหมหรือว่าเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองชาวราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนแบบเขาเรียกว่าเป็นคนขยันเป็นคนเขาเรียกว่ามุ่งมั่นทำงานจนเปื่อยทำงานจนร่ำจนรวยแล้วเอาเงินไปให้หมอเป็นอย่างนี้นะจริงจังจริงใจ รักใครทุ่มหมดใจทุ่มหมดตัวพีกายพีใจมีเงินให้หมดเลยเป็นอย่างนี้สุดท้ายตัวเองเจ็บนะถึงจะรู้ว่าโดนหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอกเป็นไงเป็นไงมิถุนทำไมถึงเป็นคนแบบนี้นะอย่าให้ใครมาเอาเปรียบเราไม่ดีนะที่รักขา ดีกับใครเขาก็ไม่ดีตอบเพราะอะไร มันอาจจะเป็นเรื่องของ นิสัยด้วยนะไม่ใช่เกี่ยวกับเวรกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนะไม่ได้หมายความว่า 100% เกี่ยวกับเวรกรรมไม่ใช่อยู่ที่นิสัยเราด้วยพื้นดวงส่วนหนึ่งแต่สามารถปรับปรุงได้ไหมปรับปรุงได้นะแล้วก็มีผิดพลาดในเรื่องของอะไรความรักโดนหลอกบ่อย โดนหลอกบ่อยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียว่างี้นะโดนหลอกเรื่องความรักโดนหลอกแล้วหลอกเล่านะทำให้กันแล้วนะ แก้ผ้าแก้ผ่อนให้กันแล้วยังโดนหลอกเป็นอย่างนี้นะบางทีมีคู่แต่คู่แม่งก็เสือกมาเอาเปรียบเรานะยังไงก็แต่สุดท้ายชาวราศีมิถุนจะค่อยๆเก่งขึ้นแกร่งขึ้นแน่นขึ้นนะจะดูคนออกไอ้ตัวเนี้ยมาแล้วรู้เลย มึงมาหลอกกูกูไม่เอาเป็นอย่างนี้นะจะมองออกเป็นแบบนี้ ช่วยเหลือคนแต่ก็ถูกทำร้ายนะแล้วก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ลองทำบัญชีดูซิ ลองทำรายจ่ายรายได้อะไรได้ลองทำงบดุลดูซิลองทำดูเพื่อจะได้รู้ว่าอะไรที่แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าอาจารย์เคยเจอนะอยู่ๆรถแม่งก็พัง อยู่ๆก็มีปัญหาอยู่ๆก็มีอย่างงู้นอย่างนี้ทำให้สตางค์ไหลออกไปแต่ก็ถามว่าเป็นปัญหาไหม สุดท้ายมันก็ไหลมาจนได้เป็นอย่างนี้นะ แล้วถ้าไปเที่ยวดิสโก้เทค นะ ไปเที่ยวสถานบันเทิงไม่ควรชวนชาวมิถุนไปเพราะอะไรแม่งขี้อาย ขี้อายนะแล้วก็ หัวงอกก่อนวัย มิถุนกับมังกรเนี่ยอาจารย์เนี่ยม.2 ล่อไปแล้วเกือบ10 เส้นนะหัวงอกก่อนวัยละขานะแล้วชาวราศีมิถุนไว้ตัวพอสมควรนะถ้าวันนี้ยังรู้สึกว่าไม่สนิทนะไม่ต้องพูดถึงเลยเขาจะไม่เปิดตัวเองเขาจะไม่ปฏิสัมพันธ์กับใครเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ แล้วชอบอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นไปตามแผนถ้าทำงานนะแล้วเป็นไปตามแผนนะเฮ้ยมีความสุขมีความสุขโห นะเป็นคนแหละแต่ก็เป็นคนที่อ่อนไหวนะอ่อนไปอ่อนมาเยือกไปเยือกมานะเป็นอย่างนี้นะแค่ไว้ใจคนอื่นจนถูกหลอกจนถูกเอาเปรียบอย่าให้ใครมาเอาเปรียบเราจนมากเกินไปนะสำหรับชาวราศีนี้แต่ถามว่าบั้นปลายชีวิตถ้าทำธุรกิจค้าขาย จะร่ำรวย มหาศาลอ่ะตอนนี้ก่อนละกันสำหรับชาวราศีมิถุนหลังจากนี้อาจารย์ขอพูดถึงเรื่องอะไร พูดถึงเรื่องการพยากรณ์ใบแรก10ถ้วยนะมี10ถ้วย1เหรียญเฮ้ย1เหรียญพวกนี้ดีหมด1ถ้วย1เหรียญ1ไม้เท้าอะไรพวกนี้ดีนะเป็นไพ่ดีถ้า1เหรียญขึ้นมา งวดนี้นะ16ถึง30เนี่ยลองล่อดูซิ อะไรก็ได้ถามว่าซื้อใครถ้าคนโชคดีนะซื้อกับใครแม่งก็ถูก นะอาจารย์ไม่ต้องไปเน้นว่าซื้อคนตาบอดคนขาเปี้ยเสียขาไม่จำเป็นนะแต่เพราะดูแล้วว่ามันขึ้นมาชัดขนาดนี้ถามว่าดีไหมดีมี10ถ้วยขึ้นมาข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ใครที่ทำธุรกิจร้านอาหารใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม เจริญรุ่งเรือง จะเจริญรุ่งเรืองทีละขา นะอ้าวแล้วมีไพ่อะไรอีกมีไพ่8เหรียญขึ้นมา7เหรียญ8เหรียญถามว่าดีไหมดีเรื่องประเสริฐศรีมีเกณฑ์เดินทางเกี่ยวเรื่องของการเรื่องของงานด้วยนะมีไพ่อัศวินขึ้นมาอัศวินต้องเดินทางอาจจะต้องเขาเรียกว่าต้องเดินทางเจรจาธุรกิจนะต่อรองบางสิ่งบางอย่างจนมีเงินทองเพียบนะแต่ก็ให้ระวังเรื่องของอะไรเรื่องของคดีความ มีไพ่จัสติกขึ้นมาไพ่2เหรียญขึ้นมาดีไหม2เหรียญบางคนก็บอกว่าดีบางคนก็บอกไม่ดีแต่อาจารย์ดูแล้วว่าการเงินจะหมุนดีนะเพราะเลข2เหรียญเนี่ยจะเป็นเลข8ลองสังเกตดีๆตามไพ่นะตามไพ่รุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นแบบนี้ข้าวปลาอาหารดีความสวยความงามดีเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมพวกนี้ดีถ้าทำธุรกิจบางคนทำธุรกิจอะไรการเมนต์บางคนรับเหมาจาก ทำเย็บส่งโรงงานใช่ไหมนี่ก็ดีแต่ถ้าให้ดีทำแบรนด์ตัวเอง ทำแบรนด์ตัวเองจะดีกว่านะ1เหรียญช่วงนี้บอกเลยว่ามีโชคเมื่อกี้ว่าไปแล้วดีกว่าโชคลาภว่าไปแล้วนะแล้วมีราชินีถ้วยขึ้นมาถามว่าดีไหม ถ้าวันนี้ อยากจะมีลูกใช่ไหม ถ้าอยากมีลูก อาจารย์มีเคล็ดลับ ปี้ สั้นๆเอางี้นะสั้นๆอย่างนี้เลยถ้าอยากมีลูกช่วงนี้จะได้ลูกนะแล้วใครที่อยากจะทำศัลยกรรมใครอยากจะตกแต่งบอกได้เลยว่าช่วงนี้เป็นเกณฑ์ที่ดีมากนะทำแล้วสวยทำแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุทำแล้วสวยทำแล้วหล่อเป็นอย่างนี้ที่ละขานะ ไพ่ถือว่าหรูหราไหมไม่หรูหราแต่บอกได้เลยว่าชาวราศีมิถุนตอนนี้กังวลเกี่ยวเรื่องของการเรื่องของงานมากนะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของงานว่าถ้าลงมือทำแล้วมันจะดีหรือมันจะเจ๊งอาจารย์เทพดูให้หน่อยได้มากบอกได้เลยว่าช่วงนี้ถ้าลงมือทำ7เหรียญ8เหรียญ1เหรียญรออยู่นะจะค่อยๆเห็นเงินจะไม่หวือหวาเท่าไหร่นะอาจจะมีถ้าทำเป็นหุ้นส่วนดีไหมดีแต่ก็อย่าลืมเรื่องของสัญญาเพราะอะไรบางคนส่วนใหญ่เชื่อใจเพื่อนเชื่อแล้วไงเชื่อแล้วไงเชื่อแล้วก็เจ็บนะเอาเป็นว่าถ้าเชื่อแล้ว ก็ทำสัญญาอีกฉบับหนึ่ง จะดีกว่าที่ราคานะเป็นแบบนี้แล้วก็มีเรื่องของกฎหมายจะดีไหมอาจารย์ว่าถ้าไพ่ justice ขึ้นมาแต่ถ้า justice ขึ้นมาเดี่ยวๆก็ถือว่าให้อาจารย์แนะนำว่าให้แค่ระวัง ระวังแต่ถามว่าถ้าเกิดมีคดีความแล้วดีไหมก็ยังดีอยู่นะเขาเรียกว่าจากหนักเป็นเบาสามารถเจรจาเคลียร์ได้แล้วช่วงนี้ถ้ามีโอกาสไม่ต้องช่วยเหลือใครไม่ต้องค้ำประกันให้ใครเพราะอะไรจะหาที่ละขานะเอาอย่างนี้มันไม่ดีเท่าไหร่การที่เราไปค้ำประกันให้ใครถามว่าดีไหมดีเขาแต่แม่งไม่ดีเรานะถ้าแม่งหนีไปอะโอ้ชิบหายเกิดที่ละขาเป็นอย่างนี้นะใครอยากได้ลูกว่าไปแล้วนะอ้าวเดี๋ยวเราทะลุมาเรื่องแล้วก็ระวังเรื่องของอะไรเรื่องของญาติผู้ใหญ่นิดนึงนะเรื่องของการล้มหมอนนอนเสื่อเรื่องของสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ของตัวเองมีไหมของตัวเองก็มีเล็กน้อย ของตัวเองก็เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บการป่วยเหมือนกัน อาจารย์คิดว่ามันถ้าดูจากไพ่เป็นเรื่องของอาหารยังไง ระวังเรื่องของการกินด้วยเขาเรียกว่าอาจจะแพ้อาหารนะกินไปอาจจะแพ้แดกไปแดกมาอ้วกนะเพราะอะไรแพ้อาหารบางคนแพ้อาหารทะเลใช่ไหมบางคนแพ้ปูแพ้ปลาหมึกโอ้โหอะไรไม่รู้อะเป็นอย่างเงี้ยระวังเรื่องของระบบทางเดินอาหารระวังเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะเป็นอย่างนี้แล้วระวังอ้วนเพราะอะไร โอ้สิบถ้วยขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่ากินเพลินกินเพลินนะก็ไม่มีอะไรมากแต่ญาติผู้ใหญ่อาจารย์รู้แล้วว่าอาจจะมีเกณฑ์ ล้มหมอนนอนเสื่อได้แต่ไม่ถึงก็เลี้ยวนะยังไม่เลี้ยวเป็นอย่างนี้นะเพื่อนฝูงเก่าๆจะติดต่อกลับมา ใครที่ทำธุรกิจสาย dark สายดาวเทาๆหน่อยแต่ว่าโอเคไหม <coughs> ก็ พอได้อยู่นะไม่โดดเด่นเท่าไหร่แต่มีเกณฑ์เดินทางใครที่ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการทำงานแบบกินเปอร์เซ็นต์นะพวกนี้ดีนะ เอาเป็นว่าใครที่อยากทำธุรกิจใครที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ๆทำงานด้วยแล้วก็ทำธุรกิจไปด้วยแบบนี้รอดแล้วรวย รอดแล้วรวย รอดแล้วรวยนะรอเรือชัดๆเป็นอย่างนี้ อาจารย์จะพูดถึงอะไรอีกไม่มีอะไรแล้วนะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการเรื่องของงานบ่อยหน่อยแต่เรื่องของการเงินถือว่าดี7 8 1เหรียญดีดีเล่นประเสริฐศรีอ้าวเดี๋ยวเราทะลุมาเรื่องของอะไรความรัก ความรักที่รักขานะความรักสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วอาจารย์บอกว่าถ้าอยากได้ลูกให้ปั๊มให้ปี้ให้จัดโปรเต็มที่นะเอาอย่างนี้วันพระวันโกนวันจุกรอให้เรียกนะบางคนอาจจะรักษาเพศพรหมจรรย์ <laughs> อาจารย์ก็รักษาไหมไม่เคยสักวันนะจัดเต็มจัดเต็มนะก็ถือว่าโอเคเป็นเรื่องงามยามดีถ้าช่วงนี้อยากจะมีลูกถ้าได้ลูกได้ลูกผู้หญิงอ้าวทายกันอย่างนี้เลยเชียวนะแล้วส่วนคนโสดล่ะจะเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ดูแล้วคนโสดถ้าเกิด จะเจอคนรักจากการเดินทาง นะบางคนหลายๆท่าน รู้สึกว่าช่วงนี้อาจารย์หนูว่าเลิกกับผัวมานานแล้วนะคิดว่าจะไม่มีผัวใหม่แล้วแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าอยู่ๆก็ไปปิ๊งชายหนุ่มคนนึงนะทำไงดีอาจารย์ช่วยเลือกให้หน่อยสิส่งรูปมาให้อาจารย์นะก็รูดไปรูดมานะแต่สุดท้ายแม่งไม่ได้เรื่องทั้งหมดเลยนะอาจารย์แนะนำว่าช่วงนี้คนโสดถ้าเจอก็ยังเจอคนที่ไม่ใช่ นะเขาเรียกว่า ยังคุยมา คุยแล้วหายคุยแล้วหายเป็นอย่างนี้นะถามว่าต้องจะได้ทราบได้เสียวกันไหมยังไม่ได้สำหรับคนโสดนะความรักถือว่าไม่เด่นเท่าไหร่สำหรับคนที่โสดเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วหลายๆท่าน ถามว่าอาจารย์เทพเพจหาผัวยังต่อเนื่องอยู่ไหมหายากวัตถุดิบหายากของแม่งขาดตลาดนะตัวผู้หายากมากที่ราคา เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันหลังจากนี้อาจารย์ขอพูดถึงเรื่องอะไรอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของ บ้าน ใครที่ขายที่ขายบ้านใช่ไหมใครที่อยากจะ ไม่มีช่องทางการค้าการขายแล้วไม่รู้จะเอาไปโพสต์ตรงไหนเอาไปลงที่เพจของอาจารย์บ้านที่ดินมหาเศรษฐี บ้านที่ดินมหาเศรษฐีเอาไปลงเข้าเอาไปลงได้เลยนะถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหมฟรี อาจารย์สร้างเพจนี้ขึ้นมาเพื่อให้พวกเราได้ทำมาหากินกันนะมันจะค่อยๆโตขึ้นใหญ่ขึ้นมีหลายๆท่านสามารถขายบ้านขายที่ได้ในเพจของอาจารย์นะเพจของอาจารย์จริงแต่อาจารย์ทำไว้ให้พวกเราทุกคน พวกเราทุกคนนะบางคนอาจจะไปดูกับหมอท่านอื่นนะแต่มาพอมาเจอคิดอาจารย์เทพเฮ้ยลงฟรีเหรอเอามาลงได้เลยไม่รังเกียจ ไม่รังเกียจบางคนอาจจะด่าอาจารย์เทพอาจารย์เทพ มึงพูดเหี้ยอะไรมึงเนี่ยนะถ่ายไปเรื่อยเปื่อยแต่อยากจะลงบ้านเอาบ้านเอาที่ดินมาลงไหมได้ยินดีต้อนรับเอามาลงได้เลยนะอาจารย์ไม่โกรธใครทั้งสิ้นใครจะด่าก็ช่างแม่งไม่เรื่องของอาจารย์นะเอาตามนี้ หลังจากนี้เอารูปไปลงนะบ้านที่ดินมหาเศรษฐีเอาไปลงที่เพจ รูปให้ชัดราคาให้ชัด มีอะไรกัน รูปราคาเบอร์โทรติดต่อ ถ้าวันนี้ขายของไม่เก่งหาคนเก่งๆเข้าไปช่วยปิดงานอย่าไปงกอย่าไปเขียมนะ ขายของหลัก10 ล้าน100 ล้านแต่ไม่กล้าให้คนมาช่วยงี้ไม่ได้อย่างนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะจะได้มีเงินไหลเข้ามา จะได้ช่วยเหลือกันด้วยอ้าวเท่านี้ก่อนแล้วกันหลังจากนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องอะไรหลังจากที่มีตังค์แล้วถ้าไปเที่ยวแล้วผ่านพุทธมณฑลสาย 2นะแวะร้านมาแซ่บเฮ้ยอาจารย์กินแล้วแม่งโคตรแซ่บ นะ แค่แบบ ตักจากจานเนี่ยมาจ่อที่ปากเนี่ยอร่อยแล้ว ความหอมของมะนาวที่มันแตกเมล็ดเข้ามันเตะจมูกอาจารย์เนี่ยความเปรี้ยวเนี่ยมัน แม่งดีจมูกอาจารย์เลยความเผ็ดวิ่งเข้ามาอีกพอเข้าปากเท่านั้นน่ะขึ้นสวรรค์ ขึ้นสวรรค์ขนาดนั้นเลยเชียวอ้าวท่านี้ก่อนแล้วกันพุทธมนต์สนสาย2ร้านมามาแซ่บอ้าวหลังจากนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องอะไรการปรับฮวงจุ้ย ถ้าวันนี้ชีวิตเราไม่ดีขึ้นทำอะไรก็ติดติดขัดขัดลูกๆมีปัญหาสอบไม่ได้นะผัวอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่ได้สักทีติดอะไรลองขอบคุณบ้านดู ลองขอบคุณบ้านดูเคยทำกันบ้างไหมเดินไปกลางบ้านเลย ขอบคุณครับขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณที่ให้ฉันได้อยู่วันนี้ขอบคุณที่วันนี้มีลานจอดรถ แล้วรถคันนั้นพาฉันไปปิดงานจ็อบได้มา10-20 ล้านขอบคุณมากบ้านนะขอบคุณที่มีห้องน้ำยามที่ฉันปวดท้องนะขอบคุณห้องครัวยามที่ฉันหิวข้าวไข่เจียว แค่นั้นฉันก็มีความสุขแล้วขอบคุณที่ทำให้ฉันกับผัวได้ทราบได้เสียวกันจนมีลูก4-5 คนเอางี้เลยนะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างจำไว้ว่าคำว่าขอบคุณคือความกตัญญูแล้วคำว่ากตัญญูจะส่งผลให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่กตัญญูจะสำเร็จแน่นอน คนที่ขอบคุณคือคนที่กตัญญูเอาแค่นี้ง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อน เสียสตางค์ไหมจันเทพไม่เสีย นะขอบคุณมากเสร็จแล้วต้องทำไงหลังจากนั้นอาจารย์แนะนำว่าเรื่องของการจัดบ้าน ขอให้จัดบ้าน การจัดบ้านที่ได้ผลที่สุดแล้วเห็นภาพใหญ่ที่สุดแล้วชัดที่สุดคือการทิ้งให้แยะที่สุด ทิ้งให้แยะที่สุดจะเกิดบริเวณนะวันนี้สมมติไม่ว่าไปงานศพไม่สมมุติอะไปแม่งจริงอะไปงานศพไปงานแต่งไปงานอะไรก็แล้วแต่ไปงานสัมมนามีข้าวของเต็มไปหมดเลยฝากมาแล้วไม่ได้ใช้เอาไปทิ้งหน้าบ้านเอาไปวางใส่กล่องไว้อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะมีคนเก็บของเก่าเขาก็หยิบไปเอาไปขายเขาก็ไปแบ่งลูกแบ่งหลานซื้อนมซื้อขนมได้ใช่ป่ะ เราก็มีพื้นที่ที่ว่างมากขึ้นแล้วพื้นที่ที่ว่างเกิดอะไรขึ้นจะมีเงินมีทองมีทรัพย์สินมีบารมีมีโชคลาภวิ่งเข้ามาตรงบริเวณที่มีความกว้าง นะอย่างงกอย่าเขียมถ้าวันนี้เรางกเราเขียมนะเรางกเกินไปนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะงกกับเราจะไม่มอบอะไรให้เราเลย แล้วจงเป็นผู้รักที่ดีขอให้ขอไปอย่าติดสินบนบางคนไปวัดช่วงนี้ไม่มีตังค์เลยมี20 บาทอ่ะถวายหมดเลย20แล้วขอกลับเท่าไหร่ขอกลับมา200 ล้าน อย่างนี้ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องถ้าขอขอเลย ไม่ต้องแบบนู้นแบบนี้ถ้าขอคือขอเลยถ้าฉันได้ไม่ต้องบอกว่าฉันได้แบบนี้แล้วฉันจะให้แบบนั้นอย่าติดสินบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าขอขอเลย ถ้ามีโอกาสก็ไปทำไม่ต้องบอกอยู่ๆก็ทำไปเลยติดปิดทองหลังพระเป็นงี้นะหลายๆท่านโอ้อาจารย์เทพ โอ้โอนตังมาแล้ว300 บาทนะแล้วไงอาจารย์ทำไงก็ได้ให้หนูถูกหวยรางวัลที่1ได้ไหมเฮ้ยมันลงทุนต่ำไปเปล่าวะเนี่ย300 บาทขอถูกหวย ขอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยอาจารย์บอกได้เลยว่าถ้าเป็นอย่างนั้นได้อาจารย์คนแรกเลยจะขอให้ตัวเองแล้วกูถูกรางวัลที่หนึ่งเลิกดูดวงเป็นอย่างนี้นะ ทุกคนต้องเข้าใจอะไรใหม่ๆด้วยนะที่รักขาอ้าวตามนี้ละกันหลังจากเดี๋ยวแม่งยาวเหยียดหลังจากนั้นเรื่องของความสะอาดไปแล้วใช่ไหมเรื่องของทางสัญจรทางสัญจรเป็นไงต้องโล่งต้องสบายนะเดินอย่าให้สะดุดอย่าให้สะดุดสะเด้าเป็นอย่างนี้นะแล้วเรื่องอะไรอีกหน้าบ้านคุณจะมีความกว้างไม่ต้องโล่งจนแบบไม่มีอะไรนะต้องแต่งให้สวยไฟคุณจะมี ในตำราจีนคือเป็นถิ่นของหงแดงใช่ไหมฝั่งซ้ายมือเป็น จากถ้าเรายืนอยู่แล้วเราหันหน้าไปหน้าบ้านมังกรขาวกับหงแดงเนี่ยมีต้องการพลังงานเยอะไฟควรจะเปิดไว้ตลอดเวลาหน้าบ้านควรจะมีไฟนะขวามือกับด้านหลังเป็นเต่าดำกับเสือขาวก็ไม่เท่าไหร่มีห้องพระควรจะอยู่ด้านหลังบ้านจะดีกว่านะหลังบ้านหรือว่าทางด้าน ทางเสือขาวนะจำไม่แค่นี้จริงๆแล้วไอ้พวกสัญลักษณ์พวกนี้มันเป็นแค่ชื่อเรียกนะ เป็นสัตว์เทพที่ <coughs> สมมุติขึ้นมาไหมแค่สมมุติขึ้นมาว่าภาพดวงดาวนะมันเป็นเฮ้ยคล้ายมังกรว่ะเฮ้ยมันเหมือนนกเลยว่ะนะข้างหลังมันก็มีนูนๆเหมือนเต่านะก็แค่บอกว่าตรงเนี้ย ทิศเนี่ยคือทิศนี้นะมันก็คือเหมือนทิศเหนือทิศใต้แหละนะแต่ก็ตั้งชื่อให้มันดูอลังการนะเอาง่ายๆแล้วกันแต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นร้านค้านะอาจารย์แนะนำว่าตรงหัวมังกรสำคัญที่สุด ใครที่อยากจะเปิดตัวสินค้าเอาไปอยู่ตรงหัวมังกรจะดีมากนะอะไรที่มีความสำคัญเคาน์เตอร์บาร์เคาน์เตอร์เก็บเงินอะไรที่จะนำเสนอใหม่ๆหัวมังกรดีสุดหรือไม่ก็หัวเสือแต่หัวมังกรดีสุดนะแล้วตรงเนี้ยตำแหน่งตรงมังกรกับหงแดงควรจะมีไฟอยู่ตลอดเวลาหน้าบ้านอย่าให้มืดอ้าวหลังจากนี้มีเรื่องอะไรอีกไม่มีอะไรแล้วนะอาจารย์ว่ากันอย่างนั้นเลยหลังจากนี้ขอพูดถึงเรื่องอะไรที่ละขาเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด เรื่องการเงินการทองบางคนทำธุรกิจบางคนทำอะไรก็ไม่ขึ้นมันติดติดขัดขัดได้เงินมาแล้ว มันก็ต้องมีอันตรธานหายไป อาจารย์แนะนำว่าถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วได้ผลนะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวทีละขาเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาววันนี้มีสีน้ำเงินใบหนึ่งนะแต่ก็ถูกจองไปแล้วบางท่านอาจจะรออาจารย์ถึง2 สัปดาห์แต่ก็ใจเย็นเพราะว่ากำลังทำให้ทีละขา แต่ส่วนใหญ่ ลูกศิษย์ลูกหาที่อาจารย์ โทรเข้ามา บูชากระเป๋าอาจารย์ใช่ไหมส่วนใหญ่เป็นคนใจเย็นเป็นคนใจดีนะรอได้สัปดาห์2 สัปดาห์สบายมากของดีต้องรอนาน อ้าวเดี๋ยวอาจารย์ทำไมต้องพูดถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์ทรงยาวนะแล้วยี่ห้อสุพิชยาปลุกเสกทำพิธีมาเรียบร้อยพิธีเรียกเงินเรียกทองอ้าวอาจารย์บอกแบบนี้ดีกว่า หนังสือเล่มนี้ทำให้อาจารย์ชีวิตเปลี่ยน พี่รถตู้ทำให้อาจารย์ชีวิตเปลี่ยน การชัตดาวน์กรุงเทพทำให้ชีวิตอาจารย์เปลี่ยน พี่เสื้อเหลืองพี่เสื้อแดงพี่เสื้อหลากสีทำให้ชีวิตอาจารย์เปลี่ยนเปลี่ยนไงว่าคนอื่นเขาจะตายหากันหมดแล้วอาจารย์เทพมึงมาพูดปัญญาอ่อนนะอาจารย์กำลังบอกแบบนี้ อาจารย์สามารถหาเงินหลัก <coughs> 20,000 กว่าบาทอะเล่นดนตรี 20,000 กว่าบาทจนหลักได้หลักแสนภายใน11 เดือนก็ตีแม่งไปปีนึงอะได้อย่างไร ต่อเดือนแล้วเสถียรมาจนถึงทุกวันนี้ปีหนึ่งหาเงินได้หลักล้านได้อย่างไรจากเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เล่นดนตรีอยู่แถวสีลมร้าน Roadhouse BBQ บาร์บีคิวนะชั้นล่างเป็นสปอร์ตชั้นล่างเป็น restaurant ชั้น2เป็นสัมมนาชั้น3เป็น sport bar อาจารย์เล่นอยู่ที่นั่น10 ปีแล้วเกิดอะไรขึ้นอาจารย์เทพมาพูดอะไรมาพร่ำบ่นอะไร มึงมาหลอกลวงคนเหรอมึงจะขายกระเป๋าเหรอ เดี๋ยวฟังดูเองแล้วกันนะอาจารย์ ขณะที่อาจารย์เล่นดนตรีเนี่ยอาจารย์ต้องนั่งรถตู้จาก แฟชั่นไอแลนด์ไปลงที่สถานี อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใช่ไหม BTS แล้วไปต่อรถที่สยามจากสยามไปลงศาลาแดงชีวิตวนแบบเนี้ยเป็น10 ปี 10 ปีเต็มบอกได้เลย10 ปี แล้วทำไมถึงเกิดสิ่งอัศจรรย์รายได้ของเกิดความอัศจรรย์จากรายได้ของอาจารย์เทพกับรายได้ของอาจารย์เทพมันมีอยู่ช่วงนั้นก็คือช่วง shutdown เพื่อจะเล่นกีฬาสีใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นราชประสงค์ไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแม่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อาจารย์ต้องไปต่อรถทั้งนั้นเลยแล้วทำยังไงอ่ะ อาจารย์เทพเขาจะตายหากันหมดมึงหาเงินแสนได้ไงอาจารย์ก็นั่งรถจากโดยปกติต้องนั่งไปลงสาวรีย์แต่วันนั้นพี่รถตู้พาอาจารย์ไปลงพระรามเก้าพระรามเก้ามันมี MRT ใต้ดินใช่ไหมอาจารย์ก็ต้องไปเปลี่ยนรถที่นั่นอาจารย์เดินเข้าไป ในเซ็นทรัลเพื่อจะไปต่อรถ MRT อาจารย์เดินผ่านร้านหนังสือร้านหนึ่งชื่อ BTS แล้วอาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวจริงๆมีหนังสือหลายเล่ม ที่สามารถเอามาใช้ได้แต่อาจารย์สะดุดว่าเฮ้ยถ้ากูเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบเดียวแล้วกูรวยกูเอานะคนเขียนชื่อคุณคาเมดะจุนอิชิโร่ คนนี้ทำงานอยู่ที่ เขาเรียกบริหารเกี่ยวเรื่องของการเงินคอยดูบัญชีทั้งหมดของนักธุรกิจในญี่ปุ่นเป็นแบบนี้นะแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกอาจารย์ก็เข้าไปแล้วอ่านอยู่ประมาณสัก 4-5 นาทีใช่ไหมเฮ้ยโอเคว่ะคาเมดะมึงเขียนเข้าท่าเข้าทางดีเด้อ้าวอาจารย์ก็ควักเงิน150 บาทให้แคชเชียร์แล้วก็เอากระเป๋าเอาหนังสือเล่มนี้กลับมาอ่านที่ร้านอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับไปอ่านที่บ้าน อ่านจน รู้สึกว่าเฮ้ย คาเมดะมึงก็พูดมันมีเหตุผลของมันว่ะนะไม่ใช่แค่สีนะมันให้ความสำคัญกับสีน้อยมากแต่เขาบอกกฎที่สำคัญที่สุดถ้าอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์นะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแล้วต้องสวยด้วยนะของยี่ห้อสุพิทยาสวยสวยมากอ่ะเดี๋ยวต่อกันเลยนะในหนังสือเนื้อหาเขาว่าอะไรบ้างถ้าวันนี้ อยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วได้ผล คือการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวที่ราคา ชื่นใจมันชื่นใจนะแล้วเขาบอกแล้วคำไม่ได้ล่ายาวต่อว่า ถ้าวันนี้ อยากมีเงินมีทองมากๆเขาบอกว่าเงินทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมาเท่านั้นแล้วถ้าอยากประหยัดใช้ของแพงไปเลย ลืมเหตุผลที่ว่าของ ลืมเหตุผลที่ว่ามันราคาถูกไปซะดีกว่าใช้ของดีๆไปเลยยี่ห้อสุพิทยาเนี่ยใช้ดีมาก
กระเป๋าสตางค์สุพิชญา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
โอ้ยนะถามว่าดีไงซิปรูดได้ นี่ ซิปรูดได้ซิปดีไหม YKK อย่างดีหนังนำเข้าจากออสเตรเลีย ได้จากญี่ปุ่นอย่างดีระดับเดียวกับแบรนด์ชั้นนำของโลกแล้วกันเอาว่างี้เลยแล้วรับประกัน5 ปี รับประกัน5 ปีแล้วทำพิธีปลุกเสกสวดทำพิธีเรียบร้อยทีละขานะแล้วหลังจากนั้นมีเรื่องของอะไรอีกเขาเรียกว่ามันช่วยเรื่องของภาพลักษณ์นะบางคนถือกระเป๋าทรงสั้นมันดูกองแก๊งอ่ะไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่กองแก๊ง เดี๋ยวไม่ได้หมายความว่าของทรงสั้นไม่แล้วแต่รสนิยมแต่ที่อาจารย์ศึกษามาแล้วมันเกิดขึ้นได้จริงก็คือกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแต่ต้องเป็นหนังแท้อย่างดีนะกระเป๋าสตางค์เขาเปรียบเสมือนโรงแรมระดับ super VIP คอยต้อนรับเงินต้อนรับทองนะถ้าวันนี้ลูกค้าของเราคือสตางค์ใช่ไหมเขามาเขาเห็นเขาอยากเดินเข้ามาหาเราไหมอยากมาแล้วชวนใครมาอีกพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงมากันเต็มกระเป๋านะมากันเป็นร้อยล้านพันล้านถ้าแขกระดับ super VIP ติดใจยังไงเขาก็กลับมาอีก แล้วถ้าวันนี้อยากจะเป็นอยากจะซื้อของขวัญให้กับคนพิเศษของเราสักคนหนึ่งเนี่ยสักอย่างหนึ่งเลือกกระเป๋าสตางค์ทรงยาวดีที่สุดนะถ้าอยากให้เขาหาเงินเก่งอยากให้เขาเฮงอยากให้เขาร่ำเขารวยเราก็จะได้รวยไปด้วยใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวแต่ต้องคำนึงถึงกฎคูณ200เท่าด้วยนะ กฎคูณ200เท่าหมายความว่าไงถ้าวันนี้ใช้กระเป๋าสตางค์ราคาหลักพันปีหนึ่งหาเงินได้หลักแสนพอใช้ไหมไม่พอใช้ แต่ถ้าอยากร่ำอยากรวยอยากประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนะใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวใบเดียวจบนะอาจารย์นี่คือเนื้อหาที่คุณคำเมดาเขาเขียนมานะอาจารย์ก็ตัดสินใจซื้อเสร็จปุ๊บ ในช่วงสิ้นเดือนพอโผล่ไปต้นเดือนเงินเดือนอาจารย์ออก 20,000 กว่าบาท ทำมั่งไม่ทำมั่งก็มีมา 20,000 กว่าบาทแล้วทำไงเฮ้ยคำเมดาบอกว่า ต้องซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแล้วทำไง อาจารย์ตัดสินใจเลยไม่เป็นไรไม่มีแดกไม่เป็นไรใครไม่ด่ายังไงกูเชื่อมึงนะชีวิตเนี่ยมันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้ววะอาจารย์ก็ตัดสินใจกดเงินจากตู้ ATM กสิกรไทยตู้สีเขียว ออกมา 16,000 กว่าบาทแทบจะไม่มีอะไรแดกแล้วค่ะแต่อาจารย์กินฟรีใช่ไหมอาหารที่ร้านบางทีก็เหน็บกลับบ้านด้วยมันประหยัดได้อาจารย์ตัดสินใจซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ดีกว่านะยี่ห้อนั้นแม่งไม่ใช่หนังแท้ด้วยแต่อาจารย์ก็เชื่อในกฎคูณ200เท่าซื้อมา หลัง <coughs> จากซื้อมาก็เฝ้าสังเกตตอนที่เล่นดนตรีว่ามันจริงไหมชาวญี่ปุ่นใช้จริง คนญี่ปุ่นใช้จริง คนจีนใช้จริงที่นั่นมีทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นผู้หญิงใช้ปกติอยู่แล้วแต่ผู้ชายใช้แล้วคนที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นระดับประธานระดับผู้บริหารลักษณะมันจะบอกเลยว่าคนมีรสนิยมแบบเนี้ยมีบุคลิกแบบไหนมันจะบอกการแต่งตัวของเราบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะแล้วอาจารย์ถามว่าเชื่อไหมยังไม่เชื่อหรอกครับไม่ได้มึงก็ปากหวานนะมึงก็เขียนไม่งั้นมึงจะขายของใช่ไหมอาจารย์ก็นั่งคิดแบบนี้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่แม่งล่อตังอาจารย์ไปแล้วมันเอาสตังค์จากกระเป๋าเอาสตังค์จากกระเป๋าสตังค์อาจารย์ไปแล้ว 10,000 กว่าบาทเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ก็เฝ้าสังเกตเฮ้ยจริงว่ะอ่ะเชื่อขึ้นมาอีกหน่อยแล้วกัน การที่อาจารย์ซื้อกระเป๋าสตางค์3 เดือน ไม่ถึงกับนั่งนับนอนนับนะ ประมาณ3 เดือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตอาจารย์เลย ไม่มีจะแดกด้วยซ้ำเพราะอะไร ซื้อกระเป๋าตังค์หมดแล้วยืมเงินเขาเป็นหนี้เป็นสินร้านเล่นมั่งไม่เล่นมั่งนะแต่มันเกิดอัศจรรย์ขึ้น เพื่อนอาจารย์ในเดือนที่4เพื่อนอาจารย์โทรมาชวนทำ YouTube สมัยก่อนก๊อปปี้ได้ไหมก๊อปแป้งแหลกอะไรได้ทำกูเอาแหลก เดือนแรกก็คือเดือนที่4เดือนแรกการทำ YouTube ไม่มีการเงินวิ่งเข้ามาเลย4 เดือนแล้ว100 กว่าวันแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับกูเลยชีวิตกูจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมอาจารย์ก็ไม่เป็นไรเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะเอาทำไม่ได้ ยังไงกูก็ซื้อมาแล้วอ่ะแต่เดือนที่5ก็คือการเดือนที่2ของการทำ YouTube ใช่ไหมเงินจาก YouTube วิ่งเข้ามาหาอาจารย์ 16,000 บาทเฮ้ย โฮ กระเป๋าฟรีได้แล้วอ่ะก็ค่อยๆคิดเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรวะถ้ามึงคิดว่ากดคูณ200เท่าได้ผลกูเชื่ออาจารย์ก็เชื่อมันใช่ไหม แล้วก็ เดือนที่2ของการทำ YouTube เงินวิ่งเข้ามา 20,000 กว่าบาทเดือนที่3 30,000 กว่าบาทแล้วเป็นแบบนี้อาจารย์นับเลยว่า11 เดือนอาจารย์สามารถหาเงินจากหลักหมื่นผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งเล่นดนตรีอยู่แถวสีลมจนถึงหลักแสนได้แบบเสถียรทุกเดือน จนถึงปัจจุบันนี้ ปีหนึ่งหลักล้านมาเดือนละหลักแสนนะปีหนึ่งหลักล้านสบายเบือที่ละขานะแต่อาจารย์ได้มาก็มีหนี้มีสินค่อยทยอยใช้เหมือนกันหนี้แย่พอสมควรอาจารย์เทพอ่ะคนที่เป็นหนี้อย่าท้อนะในหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงเรื่องของการตัดสินใจด้วยจงกล้าตัดสินใจ แล้วอาจารย์มีความเชื่ออย่างหนึ่งสองอย่างแล้วกันวันนี้ จำไว้เลยว่าความร่ำความรวยมันเลือกคน ความร่ำความรวยเลือกคนกระเป๋าสตางค์สุพิชยาเลือกคนอยู่ไม่ได้อยู่มั่วซั่วนะมันมีคู่ของมันอยู่แล้วนะหลายๆท่านอยากได้แต่ก็ไม่ได้แต่มีหลายๆท่านแล้วมากด้วยอยากได้สมหวังสมหวังปลุกเสกเรียกเงินเรียกทองทำพิธีเรียบร้อยที่ละขาอาจารย์บอกได้เลยว่า อยากทำอะไรให้ตัดสินใจเลยอยากจะทำธุรกิจตัดสินใจเลยอยากจะไปเรียนต่อตัดสินใจเลยอย่าช้าอย่าลังเลความร่ำความรวยชอบความรวดเร็วพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลชอบความรวดเร็วเอาอย่างนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับท่านที่เกิดในราศีมิถุนสุดท้ายนี้ขอให้ท่านที่เกิดในราศีมิถุนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีสวัสดีค่ะ
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน